ทีแรกอะกูก็ไม่เข้าใจนะว่าพวกมึงเป็นอะไรกันนักกันนักกันหนากับชีวิตกูอะมันก็แบบมึงแบบไม่วุ่นวายอะไรชีวิตกูกูไม่เข้าใจกูทำอะไรมันก็แบบคอยแขวะคอยวิจารณ์กูอะทีแรกกูก็ไม่เข้าใจว่าพวกมึงเป็นอะไรอะแต่ตอนเนี้ยกูรู้แล้วกูเข้าใจแล้วว่าพวกมึงเป็นอะไรที่แท้พวกมึงก็เป็นโรคขี้อิจฉานี่เอง กูก็หลงงงตั้งนานแล้วกูทำเหี้ยอะไรก็ผิดกูทำอะไรก็ผิดไม่ว่ากูจะทำอะไรหายใจกูยังผิดเลยเพราะว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากูไงถึงต่อให้กูทำดีจะตายมึงก็ไม่ชอบกูอยู่ดีเพราะว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ากูกูทำอะไรก็ผิดสำหรับมึงอะกูทำอะไรก็ผิดสำหรับพวกมึงอะกูทำอะไรก็ไม่มีดีอยู่แล้วเพราะพวกมึงอะมันไม่ชอบขี้หน้ากูไงมึงก็แบบว่ามีอคติกับชีวิตกูอะมึงถึงคอยวุ่นวายอะขนาดกูออกรถยนต์มาคันละ 400,000 กว่าบาทมึงยังอิจฉากูเลยมึงยังว่ากูไม่ดีงั้นกูไม่ดีอย่างนี้กูทำดีกูก็ไม่ได้ดีๆกับชีวิตพวกมึงหรอกกูไม่มีอะไรดีหรอกเพราะว่าพวกมึงอะมันขี้อิจฉามันริษยากูไงมึงก็ไม่ว่ากูดีหรอกแต่กูทำอะไรอะไรมึงก็ไม่ดีกูทำแทบตายกูก็ไม่ดีกูล้างจานเป็นนางแจ๋วกูยังไม่ดีเลยกูล้างให้พวกมึงอะมึงแดกแดกแดกกองกองไว้กูก็ล้างหมดแต่กูก็ไม่ดีถ้าดีไม่ได้เหี้ยแม่งไปเลยกูทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟอาหารเดินไมค์เดินไมค์เสิร์ฟอาหารเดินไมค์จดเพลงเปิดแผ่นให้ลูกค้าร้องกูทำทุกอย่างแต่กูก็ยังไม่ได้อะไรดีเลยตังค์กูยังไม่ได้ใช้เลยกูได้ค่าจ้างวันละ20 บาทคนที่ใช้เงินอะใครก็ไม่รู้แม่งไม่ใช่กูอะ